ให้มันหามาให้ดูหน่อย
โอ้ยเขาก็รู้นะอาจารย์ก็ทำงานทั้งวันทั้งคืนโอ้ยใครเป็นเบียร์เขาก็คงบอกเลิกเขาก็ไม่เอาหรอกค่ะไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> หาเวลาให้ไม่ได้นะ
ใช่ แต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็นั่งอยู่กับบ้านทำขนมขายไปออกทีวีชีวิตก็มีแค่นี้เอาอะไรกับคนชราตั้ง75 76
โอ้โห ก็ดีแล้วอยู่บ้าน
ยังก็ปลง ใช่
อยู่บ้านอย่างเดียวพออย่าติดเตียงนะ
ก็คือ ไม่ค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะดูแลรักษาสุขภาพเพราะมีความรู้สึกว่าเมื่อเลยเวลาอายุ60คนควรได้พักบางคนก็ไม่ได้พักฉันจะปรึกษาหน่อยสิอาจารย์เบียร์
อืม
ฉัน คืออยู่ๆฉันก็มีเพื่อนน่ะ เขาก็ยกโทรศัพท์มาเขาบอกเนี่ยจะไปสังสรรค์เลี้ยงรุ่นกัน ยิ่งไปกับพวกเขากันหน่อยสิทำไมยิ่ง ไม่ไปเลยชอบฉันติดงาน อะไรกันยังต้องทำงานจะงกไปถึงไหน อายุขนาดนี้ยังต้องงกไม่รู้จักพักเหรอ บางคนก็บอกว่าอยากให้เพื่อนๆต้องไปเยี่ยมอีตอนที่สายน้ำเกลือกับสายออกซิเจนเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรารู้สึกเราเสียใจนะตรงที่เราไม่สามารถไปสนุกกับเพื่อนได้แต่เราก็บอกไปว่า หน้าที่แล้วก็วิถีชีวิตของคนแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันจริงๆ
อืม
การที่ฉันไม่ได้ไปสังสรรค์ไม่ได้ไปพบไม่ใช่ฉันไม่คิดถึงเพื่อนฉันคิดถึง
อืม
แล้วฉันเองฉันก็พยายามที่จะไลน์คุยกับคนโน้นคนนี้บ้างตามอัตภาพแต่ฉันหายไป2
อืม
วัน 3 วันอ่ะฉันทำไม่ได้เพราะรายการทีวีฉันทำสด
อืม
ฉันไปความรับผิดชอบของช่องจำนวนเงินเขามหาศาลฉันก็มีความรู้สึกว่าฉันและอีกอย่างหนึ่งอาจจะเบียร์ฉันก็ไม่กล้าบอกใครเขานะฉันไปไหนกับใครลำบากมากเพราะหนึ่งฉันนอนกลนสองฉันนอนแก้ผ้าน้ำลายยืดอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่อยากเพื่อนฝูงมาเห็นความทุเรศทุเรศของฉันเพราะฉันขอโทษนะคะ
อืม
แล้วฉันก็นอนรวมกับคนอื่นไม่ได้ฉันจะไปเข้าส้วมไปขี้ไปเยี่ยวกับส้วมที่ผิดฉันก็ขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกฉันเป็นคนเรื่องเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เบียร์ฉันรู้ตัวนะว่าฉันเป็นคนไม่เหมือนคนอื่นน่ะฉันก็เลยมีความรู้สึกฉันไม่กล้าไปแสดงสิ่งเหล่านี้ให้เพื่อนเห็นว่าอีนี่เรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เบียร์
เออ อ๋อกลัวว่าคนอื่นกลัวคนอื่นจะด่า
ฉันผิดไหมอ่ะเพื่อนฝูงไม่รักเลยอ่ะ
กลัวคนอื่นจะด่าว่าเราเรื่องมาก
เพื่อนไม่รักเลยเพื่อนไม่รักเลยเขาหาว่าฉันงกเขาหาว่าฉันน่ะไม่สังคมอย่างนี้อย่างนั้นอ๋อเดี๋ยวนี้ดังแล้วมึงเรียกไม่มาหรอกอย่างนั้นฉันมีความรู้สึกแบบ ฉันเสียใจอ่ะอาจารย์เบียร์
นี่เสียใจจริงหรือตอแหลเนี่ย
อุ้ย อาจารย์เบียร์ฉันเสียใจจริงๆนะ
<laughs> ทำไมอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถึงเสียใจ
ท่านเสียใจตรงที่ฉันมีความรู้สึกหนึ่งฉันทำให้เพื่อนฉันผิดหวังในการที่เขาอยากเจอฉันแล้วจะไม่ไป
อืมแสดงว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ข้อที่สองฉัน
อืม
แล้วฉันคิดว่าเพื่อนบางคนเขาไม่เข้าใจว่าเออทำไมฉันยังต้องทำงาน เขาก็ทุกคนเขาก็บอกว่าฉันรวยมาก คำว่ารวยจนมันวัดตรงไหน
อืม
แต่ฉันน่ะเป็นคนมีหน้าที่มีความรับผิดชอบฉันคิดว่าฉันยังมีภาระ
อืม
เพราะถ้าเกิดฉันหยุดทำงานวันนี้ฉันก็ไม่ได้อดจริง
อืม
แต่ คนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จบริวารวันเครือของฉันยังมีถ้าฉันยังพอทำได้ฉันอยากช่วยเขาก่อนเพราะเขาช่วยฉันมาเยอะเขาลำบากกับงานของฉันโควิดมาเขาก็ไม่ทิ้งฉันเลยเขาก็นั่งอยู่กับฉัน
อืม อืม
เงินเดือนไม่ขึ้นนะ2
อืม
ปี 3 ปีเขาก็สู้ไม่มีโบนัสเลยเขาก็สู้อะไรอย่างเงี้ยคือฉันมีความรู้สึกว่าทุกคนที่อยู่กับฉันนะต่อให้เขาเป็นพนักงานนะฉันก็คิดว่าเขาคือผู้มีพระคุณของฉันคือถ้าไม่มีเขาเหล่านั้นฉันก็ไม่สามารถพาตัวเองผ่านมาจนถึงวันนี้ได้วิกฤตมันใหญ่โตนะอาจารย์เบียร์
อืม
แต่ละคนเขาก็มีลูกมีเมียมีภาระเขาก็ทิ้งฉันก็ได้พอเขาไม่ทิ้งฉันแล้ววันนี้ฉันจะไปทิ้งเขาได้ไงฉันก็จะทำแต่ฉันก็บอกว่าฉันจะทำอีกปี2
อืม
ปีนะถ้าฉันสุขภาพเริ่มไม่ค่อยจะดีฉันก็รู้นะฉันแก่ที่สุดแล้วในจอทีวีอ่ะเขาคงอีกไม่นานเขาก็คงจะเลิกจ้างเพราะฉันแก่ชรามากหูตามองสคริปต์ก็ไม่เห็นไฟเขียวไฟแดงกูก็บอดสีอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะไม่ได้อยู่ดีจริงไหมอาจารย์เบียร์
อืม เออ
มีอะไรแนะนำฉันหน่อยไหมเรื่องนี้
แสด แสดงว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์คาดหวังให้ทุกคนต้องไม่เสียใจ ใช่ไหม
ฉันไม่อยากให้เขาเสียใจถ้าเขาจะเสียใจกับอ๋อพนักงานของฉันและคนทุกคนฉันคาดไม่ใช่ฉันคาดหวังฉันอยากทำให้เขาเห็นว่าฉันน่ะตอบแทนเขาในสิ่งซึ่งเขาเคยให้ฉัน
เมื่ออยู่กับเรา ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงเพื่อนหมายถึงเพื่อน แสดงว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์คาดหวังคาดหวังว่ากลัวเพื่อนจะเสียใจเมื่อเราไม่ไปกับเขา
เพื่อนเขาเสียใจ เขาเสียใจเขาไม่ก็จะพูดแบบนี้เหรอ
น่าเห็นไหมแสดงว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์คาดหวังไงคาดหวังว่าเขาต้องไม่เสียใจเมื่อเราตอบปฏิเสธ เห็นไหมเราเริ่มคาดหวังแล้วแต่ความเป็นจริงเราจะคาดหวังกับใครได้อะสุดท้ายแล้วทุกๆคนมันต้องมีเสียใจเขารักอาจารย์ยิ่งศักดิ์มากเขาก็ยิ่งเสียใจมากแต่การเสียใจนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับเราไหมก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง
อาจารย์อ่ะอาจารย์พูดว่าเขารักเราไหม
ฮะ
ร้องไห้อ่ะ
เนี่ยตอแหลแล้ว
โอ้
<laughs> เนี่ย
เพราะว่าเพื่อนอยากเจอเราเพื่อนเขาก็บอกว่าอียิงอะมานะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเดียนเข้าใจนะคะเวลาเดียนไปไหนอะคนเขาก็แบบเขาก็สนุกกับเราอะ
ตอแหล เห็นไหมมันต่างคนต่างคาดหวังอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็คาดหวังว่าเขาจะไม่เสียใจเขาก็คาดหวังว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ต้องไปใครคาดหวังคนนั้นย่อมทุกข์ใจ
เอองั้นก็ไม่คาดหวังละกัน
เห็นไหม
ไม่ต้องมาเชิญกูนะกูไม่ว่างไป
เออหรืออะไรก็ได้ก็แบบเราก็เชิญได้ก็แบบว่าเออแต่เราไม่สะดวกเรามีกิจการงานต้องทำอะไรอย่างก็อธิบายเขาเข้าใจเขาจะเสียใจเป็นเรื่องของเขาแล้วเพราะว่าเราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แล้ว เรามีภาระไงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ใช่ปะล่ะในเมื่อเรามีภาระต้องรับผิดชอบมีคนที่ต้องดูแล
และอีกอย่างหนึ่งนะอาจารย์เบียร์ฉันก็เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่แบบฉันสะเทือนใจง่ายดูเห็นฉันเหมือนฉันสตรองนะเหมือนฉันเป็นคนเก่งกาจกระปุกกระปาดอะไรอย่างเงี้ยนะวางใจได้วางปล่อยวางได้เลยแต่จริงๆอะเวลาฉันไปเจอเพื่อนเงี้ยฉันก็จะถามอ้าวเฮ้ยไอ้นั่นหายไปไหนวะคราวที่แล้วมาปีที่แล้วกูยังเจอมึงเลยแล้วก็อ๋อตุยไปละฮะ
อืม
อย่างเงี้ยหนึ่งละ อันที่สองพอนั่งกินข้าวเออทำไมมึงซีดลงผอมลงล่ะอ๋อกูไม่ค่อยสบาย
อืม
ไม่ค่อยสบายมึงเป็นไรอ่ะ
อืม
อ่ะพอจะกินข้าวนะเขาก็หยิบกรรไกรมาตัดอาหารนะฉันบอกอ้าวทำไมมึงต้องตัดแต่เขาก็ใช้ช้อนส้อมก็บอกเขาระบบการย่อยไม่ดีแล้วเสร็จแล้วเขาก็เปิดเสื้อให้ดูเขาก็เอาถุงขับถ่ายมาไว้ตรงท้องก็บอกเขาเจาะมาปีนึงละ
อืม โอ้
อะไรอย่างเงี้ยคือฉันมีความรู้สึกว่าฉันไอ้อะ คือฉันไม่อยากเห็นเพื่อนฉันเป็นแบบนี้แม้แต่หนึ่งคน
อืม
ฉันสวดมนต์ไหว้พระให้กับคนทุกคนที่อยู่กับฉันแล้วฉันก็แบบอยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปทำงานแคล้วคลาดปลอดภัยจาก อุบัติเหตุ นะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยไม่มีศัตรูไม่มีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งไม่ทำอะไรให้ใครกินไม่ได้นอนไม่หลับขอให้ทุกคนเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขอะไรเงี้ยคือฉันอยากจะอวยพรทุกคนเดี๋ยวนี้นะเมื่อก่อนฉันจะอวยพรขอพรให้ตัวเองเดี๋ยวนี้ฉันไม่ขอเลย ฉันขอให้ครอบครัวขอให้พนักงานขอให้คนทุกคนใช่ไหมว่าบางทีเวลาฉันนั่งอยู่นะฉันเดินเข้าไปที่โทรทัศน์ช่อง7อ่ะ
อืม
ฉันบอกเลยนะขอให้งานที่ช่อง7เป็นที่ประจักษ์ขอให้งานของเราที่ทำวันนี้เป็นที่ช่วยเหลือกับผู้คนได้ขอให้การกระทำของเราทุกอย่างเป็นประโยชน์เดี๋ยวนี้ฉันจะอธิษฐานฉันจะไหว้พระฉันจะขอพรอะไรก็ตามฉันจะขอให้คนอื่นหมดเลยคือพอไปถึงเวลาเราเห็นเพื่อนเราแบบนี้แล้วเราแบบ กลับมานะอาจารย์เบียร์ฉันสะเทือนใจอ่ะ
อืม นั่นแหละมันก็ มันเป็นไปตามกรรมสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราแก้อะไรไม่ได้
ก็นั่นไงอ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะบางทีนะงานแต่งฉันก็ไม่ค่อยอยากไปเพราะฉันมีความสุขโอ๊ยเขามีความสุขกูก็แก่ขนาดนี้แล้วกว่าจะแต่งตัวขับรถกลางคืนตาเตอก็ไม่ค่อยดีจะรบกวนในคนอื่นเขาไปส่งไปรับก็เป็นภาระคนอื่นก็ไม่ค่อยไปเอาเงินใส่ให้ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแกล้งทำลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันแก่แล้วอย่างเงี้ยอันนี้นี่คือความคิดนะแต่ถ้าฉันจะไปฉันจะไปงานศพอาจารย์เบียร์ เพราะฉันมีความรู้สึกว่าถ้ารู้จักพ่อรู้จักแม่แล้วพ่อแม่เขาตายฉันจะไปเป็นกำลังใจให้ลูกๆเขา
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วพอไปงานศพฉันก็ถูกค่อนแคะอีกแม่มึงแก่ขนาดนี้เรามานั่งอยู่นอกศาลาฉันก็บอกอยู่นอกศาลาดี
อืม
เพราะอากาศมันดีเข้าไปนั่งในห้องแอร์ฉันก็ไม่ค่อยชอบ
อืม อืม
อ่ะข้อต่อไปฉันต้องถอดรองเท้าแล้วฉันเป็นคนชอบใส่รองเท้าหุ้มข้อฉันก้มๆเงยๆเดี๋ยวก็หัวทิ่มอยู่หน้าศาลาตายห่าอยู่ตรงนั้นฉันก็ไม่อยากถอดรองเท้าฉันก็นั่งข้างนอก
อืม
อ่ะเพราะตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเราก็นั่งข้างหลัง พอเราเป็นผู้ใหญ่เขาก็เชิญไปนั่งข้างหน้า พอนั่งข้างหน้าฉันก็มองโลงศพอ้าวคราวต่อไปกูต้องขึ้นไปอยู่บนนั้นฉันก็ไม่อยากไปนั่งข้างหน้า
อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เบียร์ฉันอาจจะดูเป็นคนเยอะแยะตะแปะไปหมดนะฉันก็เลยลำบากใจต่อการไปไหนมาไหนอ่ะอาจารย์เบียร์ว่าฉันควรบำบัดเยียวยาไหมสุขภาพจิตฉันอะ
ไม่ต้องบำบัดจะไม่ต้องไปแค่นั้นเอง ง่ายๆแค่นั้นก็ไม่ต้องไปก็ดีแล้วถ้าเรารู้ว่าเราไม่เหมือนคนอื่น
เนี่ยคุณผู้ชมที่นั่งชมอยู่เขาก็บอกว่าฉันเยอะจริงเนี่ยเขาพิมพ์กันใหญ่เลย
ก็เยอะจริงๆแต่เราเยอะเพื่อความสบายใจของเราเพื่อความสุขของเราไงเราจะไปทำเพื่อความสุขความสบายใจคนอื่นไม่ได้
ยังไม่ได้เยอะสักหน่อยหนึ่งมันก็พอดีสมเนื้อสมน้ำกับความสวยความงามของคนแบบฉัน
ใช่ไงมันพอดีสำหรับตัวคนเองไงแต่ว่ามันเยอะเกินไปสำหรับคนอื่นไง ก็มีคนแบบเนี้ยเหมาะกับอยู่คนเดียวไม่ควรมีใครมาแวดล้อมรอบข้างควรจะแบบนอนแล้วตายคนเดียวจากโลกนี้ไปเลย
เนี่ยอาจารย์แช่งฉันเหรอ
<laughs> ควรแก่การอยู่คนเดียว
บาปนะอาจารย์เบียร์มาแช่งฉันให้ฉันนอนหลับแล้วตายไปเลยคนเดียว
ไม่ได้แช่งก็ให้ยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง แต่จะยิ่งสักความเป็นจริงคงไม่ได้เยอะหรอกมั้งอันนี้คงพูดแบบ react หรือเปล่า
ไม่ฉันเป็นคนแบบนี้จริงๆฉันไม่ค่อยชอบไปไหนฉันบอกอาจารย์เบียร์ตามตรงนะฉันขี้เยี่ยวผิดที่ไม่ได้อันนี้อันที่ฉันแบบแย่มากฉันจะไปต่างประเทศทีหนึ่งฉันต้องโทรเช็คเครื่องบินนั้นโรงแรมนั้นเป็นยังไงมีสายชำระไหมถ้าไม่มีเนี่ยนะฉันอ้วนมากขาเขอฉันนั่งไม่ได้ส้วมซึมหรือเปล่ากูไม่ไปนะส้วมซึมกูนั่งขี้ไม่ออกนะหัวเข่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เบียร์ฉันเป็นคนต้องเช็คอะ
ก็ไม่แปลกสามารถเช็คได้มันคือความเคยชินในการใช้ชีวิตของเราไม่ได้ผิดอะไรเลยจะยิ่งศักดิ์ไปตรงนั้นได้ไหมมันไม่ใช่การเรื่องเยอะแต่มันเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อตัวเราเองทำได้ไม่ใช่ไม่ได้
และในที่สุดกัน
อาจารย์ยิ่งศักดิ์อายุไม่ใช่น้อยแล้วไงอายุเยอะแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อตัวเอง
แล้วทำไมอาจารย์ว่าฉันอายุเยอะล่ะ
ไม่ได้ว่าก็พูดตามความเป็นจริงว่าเราแก่แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมทุกอ่ย่างแล้วไปล้มแล้วไป่ล้มแล้วไปล้มหัวฟาดพื้นลงชักโครกหรือโคงคอห่านหัวอุดมุดเข้าไปจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
ไม ฉันยังไม่ได้แก
ไม่ได้มันไปตายอุจจาระอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์เคยพูดเองว่าอะไรว่าตอนที่อะไรนะแผ่นดินไหวจะต้องรีบเอาเสื้อผ้ามาใส่ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเจอความอุจจาระของตัวเองไม่อยากให้ใครศพสภาพศพมาตายแบบแก้ผ้าแก้ผ่อนเราก็ต้องเตรียมตัวเองถูกต้องแล้ว
ฉันก็เป็นอีแก่ จริง เออแต่ฉันก็มีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะฉันก็ไม่อยากบอกใครว่าเออทำไมไม่ไปงานเพื่อนเออฉันไม่อยากเห็นฉันไม่สบายใจอ่ะทำไมมึงไปงานศพมึงไม่ค่อยอยากไปนั่งข้างหน้าฉันก็ไม่ค่อยอยากไปบอกเขาว่าเนี่ยหนึ่งนะสองนะรองเท้ากูนะอะไรเงี้ยคือฉันก็ไม่อยากบอกเพียงแต่แค่ฉันไม่ขึ้นไปทุกคนก็มองว่าฉันดูประหลาดไงอาจารย์เบียร์
อาจารย์เวลาไปงานศพอาจารย์ก็ไม่ขึ้นนะยกเว้นเขาเชิญไปบรรยายถ้าบรรยายเนี่ยต้องขึ้นเนี่ยเพราะเราต้องพูดแต่ถ้าเวลาอาจารย์ตั้งแต่สมัยไหนนะตั้งแต่ยังไม่ฝึกปฏิบัติด้วยซ้ำอาจารย์ไม่เคยขึ้นศาลาเพราะคนมันเยอะเราไม่ชอบคนเยอะ
เออใช่ฉันก็กลัว
เราไม่ชอบวุ่นวาย
ใช่ฉันก็ไม่ชอบขึ้นไปแล้วก็นั่งแบบนะและอีกอย่างหนึ่งอาจารย์นะตอนเนี้ย อาจารย์มีอะไรเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาเลี้ยวอะไรกันไม่รู้
อาจารย์ขับรถฝ่าไฟแดงเหรอตำรวจไล่จับเหรอ
<laughs> ไม่ใช่อยู่บนถนนใหญ่
อ๋อฉันไม่รู้แหมฉันนึกว่าฝ่าไฟแดงตำรวจไล่ ambulance ตามมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยวันนี้เจอด่านนะตำรวจนี่เรียกเรียกเรียกก่อนพอเวลาเปิดปุ๊บเห็นบอกว่าไปส่งอาจารย์เขาเห็นว่าอาจารย์ไหนเขาหันมาดูเห็นอาจารย์เขาบอกว่าเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยอย่าอะไรนะอย่านมัสการอาจารย์
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> ไปทุกด่านอาจารย์รอดทุกด่านตำรวจรู้จักอาจารย์ทุกด่านเลยดีมากเลยเป็น FC ทุกด่านเลยใช่
เหรอ ของฉันนะไม่ต้องเปิดประตูไปเลยคนขับรถฉันก็บอกว่ามาส่งอาจารย์อาจารย์ไหนอาจารย์ยิ่งศักดิ์เออไปเลยเดี๋ยวเขาด่ากูรีบออกไปเลย
เออดีของอาจารย์นี่เขาขออาจารย์เปิดรถทุกครั้งเขาบอกเขาอยากเจออาจารย์ขอถ่ายรูปบ้างขอสวัสดีขอนมัสการ แล้วเขาก็วอหากันนะแวะนมัสการอาจารย์แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ก็วอหากัน <laughs> พออาจารย์ยิ่งศักดิ์และนมัสการ
แต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่า อาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่านะบางทีการที่เขานับถืออาจารย์นะอาจจะดูเหมือนถ้าไม่เข้าใจก็จะเหมือนว่าเลียนบ่งเลียนแบบอาจารย์ไม่ใช่พระทำไมมาทำแบบนี้แต่ในความรู้สึกเราว่าทุกคนเขาบันเทิงแล้วเขาสบายใจมากกว่ากับการทำแบบนี้นะไม่ควรถือสาเนาะอาจารย์เบียร์ว่ามา
ใช่จริงๆไม่ควรถือสาบางคนมันเรียกผิดเรียกถูกเป็นเรื่องปกติเขาไม่ได้ตั้งใจ อย่างบางคนเนี่ยแบบลูกศิษย์อาจารย์อย่างเงี้ยรวยมากเลยนะแต่ก็เรียกอาจารย์แบบว่าเอาไปถวายท่านหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือต่ออยู่บางทีอยู่ต่อหน้าพระอย่างเงี้ยเอาไปถวายท่านเอาไปประเคนท่านหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เรียกอาจารย์เบียร์นมัสการเจ้าค่ะอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เล่นไปทั่ว
ก็มัน เออ ใช่อันนี้เราเข้าใจได้มันเป็นการเล่นกันทุกคนก็จะรับรู้มันก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่บางคนมันพูดจริงๆอาจารย์ก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าบางคนมันมีพูดจริงๆมันหลุดมันลืมมันคิดว่าเราเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยมันชินไง
เหรอ ค่ะแล้วนี่อาจารย์กำลังเดินทางไปไหนอะ
กลับกรุงเทพจะมาเพชรบุรีมาบรรยายพรุ่งนี้ไปใต้พรุ่งนี้ไปไหนนะพัทลุง
อ๋อเดี๋ยวนึกว่า
ไปตรังพรุ่งนี้ไปตรังพรุ่งนี้บินไปตรัง
ไปเพชรบุรีไปทำอะไรคะ
มาบรรยายจะบรรยายเสร็จแล้วกำลังกลับ
ขอโทษนะคะ วุ่นวายเสือกถามไปทั่วยุ่งเรื่องชาวบ้านฉันกำลังจะบอกว่านึกว่าอาจารย์ไปกินขนมขนมมะแกงเมืองเพชร
โอ้ยไม่มานะบากบั่นพยายามมาขนาดนั้น
แต่ในความเป็นจริงนะคะไปทำงานอ่ะก็รู้อยู่แล้วเมืองเพชรเขาขนมหวานอร่อยไม่เคยคิดเหรอจะหิ้วเฮ่อมาฝากคนนู้นคนนี้
ไม่ฝากอะถ้าฝากกันบอกก็ล่มจมพอดีชิบหายพอดีชีวิตเนี่ยถ้าฝากกันหมดที่ทุกคนต้องรู้จัก วิธีการง่ายๆคือส่งน้ำพริกไปจ้ะแดกชีวิตแดกแต่น้ำพริกพอแล้วไม่ต้องไปแดกอย่างอื่นของวงของหวาน
แหมทองหยอดเม็ดหนึ่งก็ยังดี
ส่งไปเฉพาะน้ำพริกพอ ไม่ต้องอาจจะกินอะไรเยอะแยะ ตัวตูดจะเป็นกะละมังอยู่แล้ว
ว้ายอาจารย์ไปว่าแพรรี่ว่าคนนู้นคนนี้ก็ทำไมคะ
ไม่ได้ว่าแพรรี่เลย วันนั้นเห็นคลิปอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยู่นะรถข้างๆอ่ะที่มันติดอ่ะที่ช่องเจ็ดอ่ะรถข้างๆมันติดใช่ไหมเข้าไม่ได้แล้วเปิดประตูขึ้นรถตัวเองไม่ได้เห็นคลิปอยู่นะแล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์เห็นหลังนี่ตูดหรือตะโพนเนี่ยถามจริงๆจะขึ้นรถตัวเองไม่ได้เนี่ย แล้วยังจะมาเอาทองหยดทองหยอดอีก
เอออาจารย์ ยิ่งศักดิ์ก็ไม่ได้เกิดมานะก็อยากตัวใหญ่โอตูดเป็นโอ่งน้ำมังกรแบบนั้นฉันก็อยากจะเพรียวหล่อสูงยาวชลูดแบบอาจารย์เบียร์แต่ฉันเกิดมาฉันมีรูปเขาเรียกอะไรนะมีทรัพย์สมบัติไม่ใช่ทรัพย์สมบัติมนุษย์สมบัติติดตัวมา
รูปสมบัติ
เออรูปสมบัติเป็นแค่นี้ปู่ย่าตายายให้มาเดียนก็ต้องรับอะค่ะเดียนก็อยากหุ่นดีซิกแพคมี muscle อะไรอย่างเงี้ย เดียนก็ทำไม่ได้ และอย่างหนึงอีตอนที่ค่ะ
นี่
ค่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์เดี๋ยวอาจารย์จะไปช่วยคุณแพรรี่ขายทุเรียนนะวันที่17ไปด้วยกันหรือเปล่า
เหรอ เออฉันไม่ได้มาคุยข่มนะยะเออฉันเพิ่งได้ทุเรียนมาสองลูกเบ้อเร่อเลยคุณแพรรี่เขาส่งมาให้
ใช่ โอ้โหเดี๋ยวอาจารย์ได้เป็นเข่งจะเพราะจะไปเจอเขาที่บ้านเลย
ฉันไม่เข้าใจนะทำไมเวลาพูดอะไรจะต้องเกทับกันไปเกทับกันมา
<laughs> เอาไม่ได้มันยอมไม่ได้ก็เกะก่อนอืม
เธอฉัน ไม่ฉันจะรอให้ทุเรียนมันสุกตอนนี้มีกลิ่นจางๆแล้วประเดี๋ยวฉันจะแกะเอามาทำเนื้อเค้กทุเรียน
โอ้น่ากินเชียวเค้กไอ้คิดเค้กฟุตเค้กไเหรอ
เพราะว่าบอก ไม่ฉันมีเค้กทุเรียนเลยเนื้อละเอียดยิบเลยใส่ทุเรียนใส่อะไรเงี้ยเพราะว่าปกติขายดีคนจีนซื้อไปกินเมืองจีนเยอะมากอาจารย์เบียร์
อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะบอกว่าฉันจะลองใช้ทุเรียนของแพรรี่ที่เขาส่งมาให้เพราะฉันต้องไปซื้อประจำนะแล้วก็ไปซื้อที่ห้องเย็นน่ะที่ตลาดไทยอ่ะ
โอ้ อืมอืม
ทุเรียนก็ราคาแพงพอสมควรนะ แล้วบางทีบางช่วงถ้ามันแบบปลายฤดูต้นฤดูหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มันจะราคาโดดมากแล้วฉันขนมจะขึ้นราคาไม่ได้อาจารย์เบียร์เข้าใจใช่ไหม แล้วถ้าเกิดทุเรียนของแพรรี่ใช้ได้แล้วก็มีเยอะอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจ
เออ ตูดแตกหน่อยนึงเปลือกกระเทาะหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยคือสเปคเขาอาจจะแบบภูนี่รีบไปหน่อยอะไรเงี้ยทรงไม่สวยเขาอาจจะคัดมาขายฉันราคาถูกหน่อยฉันจะได้ทำเค้กได้มีกำไรไงเพราะขนมของฉันราคามันไม่ได้ขึ้นไข่ก็ขึ้นนมก็ขึ้นน้ำมันลำบากตอนนี้อาจารย์เบียร์เศรษฐกิจเป็นไรก็ไม่รู้
ใช่เหมือนอาจารย์เหมือนอาจารย์เหมือนกันของอาจารย์นี่น้ำพริกก็แบบน้ำทุกอย่างก็คือขึ้นหมดแล้วอาจารย์ไม่เคยขึ้นเลยค่าจีพงจีพีอะไรขยับหมดแล้วเราขายมาราคานี้ตั้งแต่แรก
ขยับ5 บาทเราก็ไม่สบายใจแล้วขยับหน่อยเขาก็ไม่ซื้อกันน่ะเราก็ไม่ได้ข่องมันผลิตมาเราก็อยากจะขายให้คนกินใหม่ๆเราก็ไม่อยากเอามาเก็บมาดองไว้
ใช ใช่ใช่
เนาะอาจารย์โอ้เราหัวอกเดียวกันก็ประเดี๋ยวฉันเอาขนมเค้กไปให้แพรรี่เขาชิม
นี่แหละก็เลย เออดีดี
แล้วถ้าแพรรี่เขาบอกอร่อยฉันก็อาจจะขายดีขึ้น
เอามาให้อาจารย์ด้วยนะ
อ๋อได้เดี๋ยวฉันส่งเค้กทุเรียนไปให้อาจารย์เบียร์นะเป็นทุเรียนเป็นทุเรียนที่ได้จากสวนแพรรี่
นะเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวไปรีวิวให้เลย
จริงเหรอ
เดี๋ยวนี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เดี๋ยว
งั้นอาจารย์ก็ส่งน้ำพริกมาก็ได้เดี๋ยวฉันเอาน้ำพริกมาใส่ในขนมเค้ก
<laughs> เดี๋ยวจะไปช่วยเดี๋ยววันไหนลองหาวันเวลาตรงกันนะเดี๋ยวจะไปช่วยขายเค้ก
อุ้ยแล้วฉันไปทำไอ้นั่นได้ไหมไปทำข้าวเหนียวมูนน้ำกะทิทุเรียนที่บ้านแพรรี่
ได้วันที่17ไปด้วยกันไหมล่ะ
17วันอะไรจันทร์อังคารพุธ
เออ17วันอะไรเดี๋ยวขอดูก่อนเพราะว่านัดกับคุณแพรรี่เวลาวันที่17อาจารย์เตรียมจองเครื่องเจก็จะจองอะไรนะ17วันเสาร์
17วันเสาร์17นี้เหรอ
จองโรงแรมไว้หมดละ
ฉันไม่แน่ใจฉันมีอุ้ย อาจารย์เบียร์เธอจะชวนฉันไปนอนโรงแรมเดียวกับเธอเหรอไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ชวนเลยจ้า คิดเอง
อาจารย์บอกอาจารย์จองโรงแรมเบียร์ตกใจไม่เอาสิ
นี่คนที่คนตกใจได้อยู่นี่จ้าเพราะยังไม่ได้ชวนเลยจ้าโพ่งขึ้นมาเฉย
ไม่เอาฉันตกใจอ่ะ ไม่เอาสิ ตกลงอาจารย์จะชวนฉันไปพักโรงแรมเดียวกันเหรอ
ๆแหม คนละโรงแรมดีกว่าดูทรงแล้วน่าจะไม่ควรมาอยู่โรงแรมเดียวกันจ้ะนะ
โอ้ยตายอาจารย์เป็นคนสนุกแต่คนตลกนะคะ
17ถ้าเจอกันได้ดีมากมันจะสนุกมากเลยนะ
มาไปเขา
แล้วอาจจะยิ่งศักดิ์ก็ไปทำข้าวเหนียวทุเรียน
เหรอ
ดีเลยไปทำแล้วเอาพุดเค้กไปวางด้วยก็ได้นะ
เออนะ
วันนั้นก็อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เปิดตะกร้าตัวเอง
อ่ะเดี๋ยวฉันไม่แน่ใจว่า17ฉันติดอะไรไหมแล้วจังบ้านแพรรี่เขาอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
ชอบ
มีเครื่องบินนะป่ะ
จันทบุรีใช่ไหมบ้านแพรคุณแพรรี่ จันทบุรีนะคุณแพรรี่ใช่ไม่เครื่องจันทบุรีมีเครื่องบินด้วยเหรอ
จันทบุรีมีสนาม
มีสนามบินไหม
อ่ะไม่รู้
อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันจันทบุรีมีสนามบินไหม
จันทบุรีมันเลยระยองนะ
ไม่มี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 
มันเลยระยองนะขับรถ3 ชั่วโมงกว่าแน่
ใช่
โอ้แต่ฉันออกตอนเช้าฉันต้องออกตั้งแต่ตี
ขับรถ3 ชั่วโมง
5สิ
ไม่ ไลฟ์สดทุ่มหนึ่ง
ฮะไลฟ์สดทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งวันที่17
อุ้ย แสดงว่าฉันก็ต้องนอนแล้วกลับ18
ใช่ใช่ถูกต้องอาจารย์ก็นอนเหมือนกันนอนวันที่18เอ้ยนอนวันที่17คืนนั้นแล้วก็วันรุ่งขึ้น18กลับบ้าน
หรอ
เออ
ฉันไม่รู้จะดูแลตัวเองได้ไหมฉันไปนอนต่างจังหวัดแบบนั้นน่ะ
โอ้ยมีคนมานอนโรงแรมเดียวกับอาจารย์ก็ได้มีคนดูแลเยอะแยะ
เดี๋ยวฉันคงต้องหาคนฉันกลัวเดี๋ยวคนเขาเห็นฉันสวยเขาจะมาเข้าหาบ่อยๆเดี๋ยวดูแลตัวเองลำบาก
เดี๋ยวเขา ไม่มีใครเห็นแบบนั้นอาจารย์รับประกันได้ไม่มี
โอ๊ย
<laughs> ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเขาจะมาจี้ชิงทรัพย์มากกว่าเขาไม่มาจี้ชิงความสวยหรอกเออ
ถ้า อ๋อเหรอ เขาอาจจะแบบรูปมีรูปเป็นซับอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะอยากมาเจอตัวจริงสวยจังอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีรูปเป็นทรัพย์กับมีรูปเป็นศพมันใกล้เคียงกันมากเลยนะ
อ๋อเหรอเด้นขอเป็นซับค่ะอย่าเป็นศพค่ะ
<laughs> โอเค
นะคะ นั่นเดี๋ยวฉันคงต้องรีบตอบอาจารย์แล้วล่ะว่าถ้า17ไปได้ฉันจะไปจะว่าแต่ว่าแพรรี่เขาอาจจะไม่ได้ยินดีที่จะให้ฉันไปด้วยนะ
โอ้ยคุณแพรรี่เขายินดี
เขาอาจจะอยากแบบ
ยินดีมาก
ขายของสองต่อสองกับอาจารย์เบียร์หรือเปล่า
ไม่แฟนเขาอยู่ด้วย
อ้าวพิทิศศึกแล้วเหรอ
ศึกแล้วศึกแล้วศึกแล้วเขาอยู่ด้วยกันเขาขายของตอนนี้เขาขายของกันฉ่ำเลยวันที่อาจารย์ไปนี่เขาก็เลือกวันที่แฟนเขาอยู่ด้วยจะได้ช่วยกันขาย
อ๋อ เหรอ อ๋อเหรอ อ๋อ
ใช่แล้วก็ไปช่วยกันขายเลยลุมกันเลยทุเรียนด้วยน้ำพริกด้วยพุดเค้กด้วยเอาให้เละเทะไปเลยวันนั้นอ่ะ
อ๋อไม่เอาเละเทะสิเอาให้มันขายได้สิคะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ไปทำ <laughs> โอ้มันต้องขายดีนะมันจะเป็นมหากรรมเลยวันนั้นอ่ะจริงๆเราต้องเตรียมตัวดีๆเลย
เหรอเอางั้นเดี๋ยวฉันดูก่อน แต่มันกลับมันต้องไลฟ์ตอนกลางคืนทำไมต้องไลฟ์มืดมืดค่ำค่ำๆฉันไม่เข้าใจอ่ะ
เออดูเลย มันเป็นเวลาที่คนเนี่ยซื้อของเยอะที่สุดแล้วคนดูไลฟ์สดเยอะที่สุดเพราะเขาว่างจากการทำงานแล้วเวลาอื่นเขาก็ยังทำงานกันอยู่ไงเขาก็จะได้นั่งดูเต็มที่
อ๋อ
ใช่ทุกคนก็จะได้รีบกดรีบกดรีบโอนรีบอะไรกันยายเราก็จะได้ยอดขายดี
อ๋อ อ่าเดี๋ยวฉันต้องเช็คดูก่อนนะเพราะปกติตอนเย็นนะฉันจะไม่ค่อยอยากไปไหนอ่ะ
ก็เราก็อยู่ที่นี่สักวันหนึ่งตัดตัวเองสักวันหนึ่งเราจะได้แบบเออไปสร้างอะไรขายของดีๆไปทำคอนเทนต์อะไรไปสร้างกัลยาณมิตร
ตอนเย็นฉันไม่ได้กินน้ำองุ่นฉันกลัวไปลงแดงแล้วอาละวาดอยู่แถวนั้นน่ะ
กินได้กินได้เลยจ้าอยากจะกินก็กินเอาแก้วอะไรแบบทึบๆมาใส่หน่อยก็ได้แล้วก็ยืนกระดกไปนั่นแหละ
อุ้ยอาจารย์ไม่ว่าฉันแน่นะ
ไม่ว่าก็กินไปสิใครจะว่าอะไรอาจารย์ไปออกรายการพิธี
เดี๋ยวไม่ใช่พอฉัน เดี๋ยวพอฉัน
อาจารย์ไปออกรายการ ช่องแดงหลายคนนะบางคนเขาสัมภาษณ์อาจารย์เขาว่ากินนะ
เหรออาจารย์กลัวว่าเดี๋ยว
เขาใส่ถ้วยทึบ
พอเรากรึบหน่อยเดี๋ยวกระโถนฟาดปากแล้วฉันก็แย่ต่อหน้าผู้คน
ๆไม่ ถ้ายังมีสติได้ไม่มีใครเขาว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์หรอกไม่ใช่ไปทำตัวแก้ผ้าล่อนจ้อนเดินแก้ผ้าแก้ผ่อน
อ่ะ
มันไม่มีใครเออถ้าทำแบบนั้นสิ
ฉันไม่ขนาด ฉันไม่ขนาดนั้นหรอก
ทำไม่ทำก็ดีไงไม่มันก็รอดไปไงก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรก็จะดื่มมันก็ดื่มไปมันเป็นเรื่องของเรา
อายุ75นะคะแต่ว่าฉันยังดูแลตัวเองได้สติสเตอร์ยังดีฉันไม่ถึงขนาดแก้ผ้าหรอกค่ะ
เห็นไหมเพราะฉะนั้น17ต้องมาเป็นโอกาสดีที่นานๆทีเราจะมาเจอกันทั้งสามคนรวมกันเราเคยเจอแต่ในจอแต่เราไม่เคยไปอยู่รวมกันสามคนเลยสักครั้งหนึ่งเลยนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์เราขึ้นไลฟ์สดกันมาตั้งกี่ครั้งแล้ว
อาเดน อาเดนจะพยายามเช็คดูเดี๋ยวไม่แน่ใจไงเพราะว่าตอนนี้อ่ะเดือนหน้าก็มีวันหยุดเดือนนี้ก็หยุดเยอะแยะเดือนต้องกินเวลาวันเสาร์ไปทำงานหลายเสาร์แล้วจนกระทั่งเดือนชดเชยเขาไม่หมดนะ
อีกเสาร์หนึ่งแล้วก็ไปชดเชยให้หมด
มาดูกัน ก็มีชายทะเลไหมมีชายทะเลไหมที่จังหวัดจันทร์อ่ะ
โอกาสดีโอกาสดี จันมีบุตรทะเลป่ะ มี
เอาฉันจะได้เตรียมชุดว่ายน้ำไปด้วย
เออ
เดี๋ยวฉันจะไปถ่ายแบบที่โน่นใส่บิกินี่ไหนๆก็ไปแล้วก็เก็บภาพทำคอนเทนต์
เออก็ดีนะ ดีดีดีเออเห็นด้วยแต่ไม่ไปด้วยนะแค่นั้นเองเห็นด้วยแต่ไม่ไปด้วยแค่นั้นเอง
อืม ทำไมอาจารย์ไม่ไปใส่ชุดว่ายน้ำ swimming กับเราล่ะ
โอ้ยจะไปใส่ยังไงสภาพ สภาพนี้ให้ไปใส่ ชุดเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันลองดูแล้วฉันจะรีบตอบแล้วกันว่าเราไปด้วยได้
ต้องไปให้ได้นะอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีไม่มีใครขับรถให้รีบบอกเลยไปรถคันเดียวกันก็ได้ไปรถคันเดียวกันได้ไง
เดี๋ยวดู ทำไมล่ะ โอ้ยตายแล้วไม่ไหวไหมคะนั่งไปเสร็จแล้วอาจารย์ก็ไลฟ์ไปพูดตลอดฉันคงหนวกหูนอนไม่หลับแบบไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ร้ายถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปก็ไม่ร้ายก็นั่งอยู่เฉยๆนั่งสมาธิ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็นอนไปเลย
อ๋อ นั่งสมาธิ
ใช่ไม่ ใช่อยู่ในรถก็นั่งสงบได้ไม่งั้นอาจารย์ก็อ่านพระไตรปิฎกก็ได้ปกติ
เดี๋ยวนั่งนานมากไม่ได้น้ำลายบูดปากเน่า ไม่ต้องพูดค่ะ
อ่ะเห็นไหม สรุปจะพูดหรือไม่พูดเนี่ยตอนแรกบอกโดนหูทีนี้มันจะพูดอีกแล้วสรุปมันยังไงกันแน่วะเนี่ย
อ๋อโอเคเดี๋ยวฉันจะรีบตอบละกันนะคะ
ได้เลยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปได้นะไปได้ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ อาจารย์ดูแล รักษาสุขภาพเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะ
นี่หมีกับแหลมนี่ป่วยโควิดทั้งคู่เลยนะ
ว้าย เหรอ
ใช่นี่อาจารย์ต้องแบบหาที่ใหม่คืนมาช่วยงานเนี่ยเพราะว่าหมีกับแหลมทั้งคู่ไปทั้งคู่เลย
เนี่ยฉันก็เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้ว
มาอยากจะเป็นขึ้นมาเทีย
ไม่ตอนก่อนที่จำได้ไหมไลฟ์คราวก่อนนั้นฉันดีขึ้นไปแป๊บหนึ่งพอไปเจอฝนที่เชียงใหม่อ่ะไม่กี่วันมาเนี้ยฉันเปียกเป็นลูกหมาตกน้ำอยู่กลางสวนน่ะ เพราะตอนนี้ยิ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์เริ่มไป
อ่า
อยู่ที่สวน
อืม
เรียนก็ทำไปปลูกมะยงชิดปลูกมะม่วงปลูกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแก่จะได้เก็บเสร็จแล้วก็มานั่งวางขายอยู่ข้างถนนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อุ้ยที่ดินแถวบ้านอาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังมีเหลืออยู่มาใกล้ๆกันอย่างเงี้ยที่แบบเป็นที่แบบสักประมาณ50 ไร่ยังมีอยู่ไหม
อาจารย์เบียร์จะทำอะไรสถานปฏิบัติธรรมเหรอทำวัด
ใช่อยากจะหาที่ปฏิบัติสักที่หนึ่ง
เอาไหมเดี๋ยวฉันถามให้เผื่อคนเขาจิตเป็นกุศลที่ดินเขามีกันเยอะแยะไปหมด
ดีนะที่ เพราะว่าเชียงใหม่นี่แบบมันก็ดีนะวิเวกหลีกเร้นตามป่าตามเขานี่คือต้นไม้ใบหญ้าคือดีมากเหมาะกับการทำวัดป่า
มันสงบมันสงบอาจารย์
เอออยู่ใกล้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยนะเผื่อ
เราเห็นดี
เผื่ออาจารย์ยิ่งศักดิ์จะได้ทำกับข้าวมาให้ถวายไง
ใช่ไปถวายฉันจะไปทำโรงครัว
เดี๋ยวสร้างกุฏิไว้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยู่หลังหนึ่งเนี่ยเวลาบั้นปลายชีวิตมาภาวนา
กุฏิ
ใช่กุฏิไม่ต้องไปบวชหมายถึงว่ากุฏิพักไงที่พักสำหรับฆราวาส
อะไรมันจะเรียกให้ฉันไปอยู่มันจะเรียกกุฏิได้ไงคะ
ได้ก็กุฏิที่พักสำหรับผู้ปฏิบัติไงเขาก็เรียกกุฏิเหมือนกัน
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะเดียนสมถะเดียนไม่มักใหญ่ไฟสูงใต้ถุนเรือนตรงไหนเดียนก็นอนขดได้ค่ะ
แหมยังมีปัญหาเรื่องที่ขี้ที่เยี่ยวอยู่เลยสมถะตายละ แหม ยังมีปัญหาเรื่องการหลับการนอนนอนกับคนนู้นไม่ได้นอนกับคนนี้ไม่ได้ แหม ใช่ถุนก็นอนได้
โอ๊ย
กล้าพูด
ตายแล้ว เดียนว่ามีคนเดียวที่เดียนพูดไม่ทันจริงๆเลยในปัตตภีไทยคืออาจารย์เบียร์ค่ะ
แหม
นะโอเคค่ะอาจารย์เบียร์ take care นะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้ว
จ้าสาธุ ดูแลสุขภาพด้วยจ้าสาธุอาจารย์ยิ่งศักดิ์จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ